สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่า วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะ อ่า งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดูแอดเขียนพศไปเขียนพศหกสี่พี่น้องเอ้ย หลงเดือนหลงปีละ อ่า วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันสุดท้ายของเดือนเนาะ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบนึงก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าค่อยดูตัวใหม่นะคะ อ่า ผลที่ออก หก ตัวก็คือ เก้า เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด นะคะ แอดสรุปทั้ง หก ตัว ห้า ตัว สี่ ตัว แล้วก็ สาม ตัวบนเหมือนกันเนาะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ แอดก็ต้องสรุปหมดเนาะ อ่า ล่างของ หก ตัวก็คือ เก้า เจ็ด นะคะ เก้า เจ็ด ตารางแอดไม่มี เก้า เนาะ อันนี้ขาด เก้า นะคะ ส่วน เจ็ด นะคะ ส่วน เจ็ด ตารางมานะคะ แปด มา สาม มา สี่ มานะคะ เจ็ด มา สอง ตัวขาด เก้า ตัวเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางก็แตก หก ตัวเนาะ อ่า ส่วนตัวจับคู่ตัวเจาะนะคะ ล่างของ หก ตัวก็คือ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แอดก็หลุดไปเนาะ ไม่มี เก้า เจ็ด ไล่ไล่ไล่เจ็ดมา มาถึงแค่ เจ็ด แปด นะคะ เพราะว่าตารางแอดก็ไม่มี เก้า ด้วยเนาะ ส่วนล่างของ ห้า ตัวก็คือ เจ็ด แปด เจ็ด แปด อ่า อันนี้นะคะ แอดก็เขียนไว้ตอนสรุปรอบแรกเนาะ เจ็ด แปด ก็เข้าตรงๆตัวที่เน้นด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า ล่างของ สี่ ตัวนะคะ ล่างของ สี่ ตัวแอดมีชุดกันเนาะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ออก แปด สาม แอดมี สาม แปด นะคะ ส่วนบนนะคะ ส่วนบน สาม สี่ เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด เข้าตรงๆตัวที่เน้นให้ด้วยเนาะ อ่า ตารางนะคะ ตารางมา สาม สี่ เจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า ตารางเข้า สาม ตัวนะคะ อ่า แอดก็ย้ำเนาะว่าถ้าใครจะ อ่า จับ สาม ตัวให้จับในตารางนะคะ แอดก็ไม่ได้จับให้เนาะ อ่า ส่วนการเบิ้ลวันนี้ไม่มีเบิ้ลเนาะพี่น้องจ๋า อ่า มาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ว่าจะมาหรือไม่มาเนาะพี่น้องจ๋าก็ขอให้มาเหมือนเดิมนะคะ เพราะใช้สูตรเดิมนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ มาตามต่อเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่ามาก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่าตารางกำลังวันแอดจะมีแปดนะคะ มีหก มีเจ็ด เก้า สอง ห้านะคะแล้วก็หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสามแอดตัดออกไปเนาะ สามก็ได้มาแต่แอดจะเอาแค่หกอ่าเอาแค่เจ็ดตัวนะคะ สามถ้าใครชอบอยากนำไปจับเป็น สามตัวก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดแอดเขียนไว้ข้างๆเนาะเผื่อมีคนชอบนะคะตัวที่แอดตัดออก อ่ามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ตัวที่จับออกมานี่ตรงเลขธูปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า จุดธูปพอดีเลย ทำเสร็จแล้วก็จุดนะคะตรงกันนะคะ อ่าก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหก ถ้าชื่นชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะ เอาแอดเขียนว่าว่าจะเขียนหกเจ็ดพี่น้องกลับเอาเด้อ แล้วก็หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะก็เป็นเจ็ดเก้าด้วยนะคะ เจ็ดแปด สองเจ็ดนะคะ สองหนึ่ง หนึ่งเก้ากลับหัวเป็นหนึ่งหกด้วยนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งแปดนะคะ อ่าไล่ลงมาก็คือสองห้า หกเจ็ดสองห้าสองหนึ่ง แปดเก้าไม่ได้เอาแปดเก้า แปดเก้าถ้าจับออกมานี่ก็จะหลายตัวเกินไปนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชอบอย่าลืมแปดเก้าด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแอดไม่ได้จับออกมาเนาะแอดจับออกมาประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูชุดกันนะคะ อ่ะชุดกันก็จะมี ห้าเก้านะคะ ห้าเก้ากลับเป็นห้าหกด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็เจ็ดห้าเนาะ เจ็ดห้า หกสอง หกสองเป็นเก้าสองด้วยนะคะ อ่า แล้วก็มี อ่า เลขทูปเข้ามา ใส่ในนี้ให้ด้วยนะคะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกคู่หนึ่ง แอดให้กันห้าคู่นะคะ ระหว่างเก้าหกกับแปดเก้า อืม แป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็ทำไป ทำไปด้วยคิดไปด้วยนะคะ ทำแบบ อ่ะ เก้าหกแล้วกันนะคะ พี่น้องจ๋า เอาเก้าหกนะคะ แต่ถ้าใครชอบแปดเก้าก็สามารถเลือกแปดเก้าได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะตรงกันกับพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ อาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางเนาะ แนวทางก็เลือกตัวที่ชอบนะคะ นำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ อ่า ชอบก็ค่อยตามเนาะ อ่า สำหรับ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ก็คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อันนี้กลับเป็น เจ็ดเก้า ด้วยนะคะ หนึ่งหก เขียนไว้ให้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมเนาะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะ อ่า ตัวที่ชอบก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด นะคะ สองหนึ่ง หนึ่งแปด สองห้า นะคะ แล้วก็ เจ็ดห้า กลับด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะคะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนแอดก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ อ่า ก็ขอให้มาเหมือนงวดที่แล้วเนาะพี่น้องจ๋า อยากให้ทุกๆคนได้นะคะ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้เนาะก็แอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ